อัญญา
น้องอัญญา
อ้วนนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
จะม่อม
หืม
ไม่ถึงกับอ้วนหรอกจะม่อมดี
โอ้จะมั่ม
อืม
นะ
วันที่สอง
แข็งแรงอ่ะ
ตัวมุม
แข็งแรงมากเลย
ธันวา สองห้าหกหก
แข็ง เลยมือไม้ไอ
อืม
เนื้อไม่นิ่มไม่เละ
อืมไปให้ปู่อุ้มอีกหน่อยสิ
อ่ะอ่ะ
นั่งตักนั่งไม่เป็นไรแล้ว
ช่วยอุ้มน้อยอ่ะนั่งนั่งตักได้
อืม
อืม
อ่ะนั่งตักได้
อืม
โกนหนวดมาแล้วเนี่ย
เออ เออโกน
อืม
เนี่ย
หนวดมาแล้ว <laughs> เตรียมพร้อม
นะ
อืม
เตรียมพร้อมมาฟัด
ตะเอ
จะเอ๋ใครอยู่เนี่ยจะเอ๋ใครวะใครวะ
ใครอะเนี่ยหนูอยู่กับใครอะลูก
อืม อืมชื่นใจปะ
อือ อือ
ชื่นใจปะ อืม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  อืม
เออ
อืม
น้องอัญญา
อืม
ไหนอะไหนอะ
น้องอัญญาขา
ไหนไหน
ได้ยินทางนู้น
ไหนไหนนี่
ได้ยินทางนู้นละ นี่เดินมาทางนี้ลูกมาทางนี้ค่ะ เออ
อืม
เออ ดูเสียง
อืม
เสียง โอ้โห
อ่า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 
ตะเบงเต็มที่
เสียงในคอตะเบงเต็มที่เลย
อ่า อ่า
เต็มที่เลยค่ะ
อ่า โอ้โห
อืม ชอบเล่น
เล่นจังเลยวะ
ชอบเล่น
อืม
เล่นจังเลย
ชอบเล่น
เล่นจังเลยเล่นจังเลยเหรอ
อืม
แข็งแรงอ่ะ
เล่นจังเลยเหรอ
อืม
เป็นเด็กแข็งแรงสมบูรณ์อ่ะ
เออ อืม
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 เด็กสมบูรณ์อ่ะ
อืม อืม
อืม
นะ เด็กสมบูรณ์
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
โอ้โหดูขาแข้งเนี่ย
อืม
ขาแข้งเนี่ย
เอาสักวงดิมั้งเนี่ย
ให้กัดไหม
อืม
ให้บุญชดกัดไหม
มันสักวง
ชัยสมแล้วเงย
เนาะ เนื้อแน่นอ่ะเนื้อแน่น
เออ อย่าสมละอมตีนไว้เลยละ เอาตีนใส่ปากไว้เลยละนะ
แน่นแน่น
ถ้าทวดสมมานะ
แน่น เออ
เออถ้าทวดสมมานะ
เออ
จ้ะ
โอ้โห
คุยด้วยนะ
แข็งนั่นน่ะ
คุย
เออ
แล้วก็ดูว่าจับไม่ไหวยายอ่ะ
อืม
ยายปวดแขนนั่นน่ะ
อืม
ยายปวดแขนอีกข้าง
<laughs> สำลักน้ำลาย
สำลักน้ำลายก็คือเวลาแบบ
คอแห้งอ่ะ
อย่างเงี้ยเขาจะแบบขืนเข้าไป อย่างเงี้ยสำลักน้ำลายอ่ะ
อืม อืม อืม
น้องอัญญา น้องอัญญาขา น้องอัญญาอยู่กับใครอะลูก
อืม อืม
ดูดูตะเบงอ่ะ
อืม ทำไม
อืม
คอแห้งไหมคะเหนื่อยเหนื่อย อะดู
อืม
โอ๊ยโอ๊ยสำลัก
<laughs> แล้ว คอแห้ง
คอแห้ง
มันก็ร้องเพลงกันนะคอแห้งไป
เออ คอแห้ง
เล่นเล่นทุกตัวเลย
คุย ไม่คุยอะ
ไม่คุยอ่ะ
เล่นทุกตัว
<laughs> ดูยิ้ม
เออ
อืมอืมรู้สึกโอ้ใครด้วยเนี่ย
ตะเบงเสียง
คุยกับแม่ก็ยังคุยดี
เอ
จะร้องเลย
อ เออคุยกับแม่นี่อ้อแออ้อแอเออเหอะ
อืม
อืม
ไหนแม่แม่
พอละพอละลูก
อืม
พอแล้วลูก
พอละพอละ
คอแห้งหมดแล้วลูก
เนาะ
พอแล้วเนาะ
อืมเล่นมากจัง
อ่า
เออ
เลยน่ะ
เอา
เออ
ไอ้นี่ก็พอ
เล่นมากจัง
เล่นจัง
ด้วย
ขอคือแสบแล้ว
อื
ถ่ายรูปมันก็ได้
ม
ถ่ายรูปมันก็ได้ไม่เป็นวิดีโอก็
นั่นนั่นนั่น
โอ้โห
ตีท้องแข็งเลยล่ะ
อืม
เออ
อืมเดี๋ยวก็ปวดขี้ไงเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ปวดแล้ว เขาเป็นอย่างนี้แหละ
อ่า
อืมเอามา
เออ เอาใช้เสียง
เอามา เอามา
ใช้เสียง
ใช้เสียง
เป็นนักร้องดีกว่าโตอ่ะ
เคยคุยกับแม่
<laughs>
แล้วไม่เห็นคุยอย่างนี้เลย
เอามา